ก่อนสมัยสุโขทัย แล้วประเทศไทยยังมีสมัยใดอีกบ้าง ก่อนสมัยสุโขทัย ซึ่งเริ่มประมาณพุทธศักราช 1781 หรือคริสต์ศักราช 1238 ในประวัติศาสตร์ไทยยังมีหลายสมัย หรืออารยธรรมที่สำคัญที่มีการตั้งถิ่นฐานและอารยธรรมรุ่งเรืองอยู่แล้ว โดยสามารถแบ่งออกได้เป็นช่วงๆดังนี้ 1. สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นช่วงที่ยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งออกเป็นยุคหินเก่า หินใหม่ ยุคหินกลาง ยุคโลหะ สำริด และเหล็ก มีการตั้งถิ่นฐาน กระบวนการผลิตอาหาร และการใช้เครื่องมือหิน 2. สมัยอารยธรรมก่อนรัฐ ตัวอย่างอารยธรรมสำคัญเช่น วัฒนธรรมบ้านเชียง อุดรธานี มีอายุราว 4,000 กว่าปี เชื่อว่าเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตโลหะสำริดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แหล่งโบราณคดีภูพระบาท แสดงถึงศิลปะก่อนยุคทวารวดี 3. สมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 รุ่งเรืองราวพุทธศักราช 1101 ถึง 1600 มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาเช่น นครปฐม ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท มีศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเช่น พระปฐมเจดีย์ 4. สมัยศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 เจริญในภาคใต้ของไทย นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี และเกาะสุมาตรา เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนามหายานและการค้าทางทะเล 5. สมัยลพบุรี หรือเรียกว่าสมัยขอม รุ่งเรืองประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 มีศูนย์กลางอยู่ที่ลพบุรีและภาคกลางของไทย มีศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมเช่นปรางค์สามยอด 6. สมัยหริภุญชัยพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 หรือประมาณ อยู่ในภาคเหนือของไทย โดยมีศูนย์กลางที่ลำพูน เป็นเมืองพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท เชื่อมโยงกับอาณาจักรมอญ สรุปง่ายๆว่า ก่อนสมัยสุโขทัยมีสมัยสำคัญๆได้แก่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมบ้านเชียง สมัยทวารวดี สมัยศรีวิชัย สมัยลพบุรีหรือ ขอม สมัยหริภุญชัย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆด้วยนะครับ